ชื่ออาร์ตนะครับ เป็นเจ้าของร้านกาแฟ Brew Craft Coffee นะครับ ก็คือตรงนี้เปิดมาได้สองปีกว่าแล้วครับ พวกกาแฟพวกนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่ไม่ได้ขายแล้วนะครับ เพราะว่าเราซื้อมาขายครั้งเดียวรอบเดียวแล้วก็หมดแล้วก็หมดเลย
สวัสดีค่ะ มาอยู่กับปิมนะคะ จากช่อง CAPProduction ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านกาแฟที่ย่านอ่อนนุชนะคะ ชื่อร้าน Brew Craft นะคะ ได้ยินมาว่าร้านกาแฟที่นี่หอมอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะคะพี่อาร์ตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้พี่อาร์ตกำลังทำเมนูอะไรอยู่คะเนี่ย
กำลังทำลาเต้ลูกค้าอยู่ครับ
อ๋อค่ะ อุปกรณ์ที่พี่ใช้ทำกาแฟมีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์เหรอ อุปกรณ์
ค่ะ
ก็จะมีตัวตัวที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็จะเป็นอ่า manual เขาเรียกว่า manual เอสเปรสโซ่นะครับ ก็คือเราจะสกัดกาแฟเนี่ยด้วยแรงของเราเองครับ ก็จะมีพวกเครื่องบดที่ไว้ใช้กับกาแฟรูปแบบต่างๆ
เมนูไหนที่เป็นเมนูเด็ดของร้านบ้างคะ
เมนูเด็ดของร้านเลยก็จะมีอ่า black coconut นะครับ เป็นกาแฟมะพร้าว
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเราใช้มะพร้าวสดทำทุกแก้วเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นอเมริกาโน่ครับ เพราะว่าที่ร้านพี่เนี่ยใช้ใช้กาแฟเป็นกาแฟพิเศษนะครับ เป็น blend ของร้านเฉพาะสูตรก็คือจะเป็นใช้เม็ดไทยลาวแล้วก็บราซิล blend กันครับ จุดเด่นของร้านพี่เหรอ พี่คิดว่ามันก็เด่นด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยทำกาแฟเป็นแบบ slow bar นะครับ แล้วเราใช้อุปกรณ์เนี่ยทุกอย่างเป็น manual ที่ไม่เหมือนที่อื่น ที่จะใช้เครื่องชง แต่ว่าเราเนี่ยจะทำเองหมดเลยใช่แล้วก็ที่สำคัญก็คือกาแฟของเราใช้วัตถุดิบคุณภาพดีแน่นอนครับได้แล้วครับ
โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะอืมอร่อยมากเลยค่ะพี่อาร์ตค่ะหอม
มากครับ
ค่ะ มันหอมกาแฟหอมนมค่ะอืมอร่อยมากเลยนะคะทุกคน มันหอมนม หอมกาแฟ เข้มข้น หวานมันกำลังพอดีค่ะ กว่าจะเป็นร้านอย่างนี้มาได้พี่อาร์ตเริ่มต้นยังไงมาบ้างคะ
ก็จากวันแรกที่เป็นร้านรถเข็นข้างทางนะครับ ก็คือทำมาเรื่อยๆ อ่าก็จากที่ มีลูกค้าวันละคนสองคนก็ค่อยๆเพิ่มเป็นสิบยี่สิบคนขายได้วันละ ไม่ถึงสิบแก้วก็ขายได้ถึงเออสี่สิบห้าสิบแก้วต่อวันครับ ก็กว่าจะมาถึงตรงนี้ก็ก็เหนื่อยก็ก็ลำบากนิดนึงครับเพราะว่าเมื่อก่อนเราเป็นกาแฟข้างทาง เนาะมันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นภาพลักษณ์คาเฟ่สวยงามอะไรอะครับก็ต้อง ก็ต้องพยายามฝึกฝนฝีมือปรับรสชาติให้ลูกค้าชอบมาก ก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควรเลยครับ
อ่าเมนูไหนที่ลูกค้านิยมซื้อมากที่สุดคะ
อ่าที่สั่งกันเยอะมากที่สุดเลยก็จะเป็นอเมริกาโน่ครับที่ร้านเนี่ยจะเน้นเสิร์ฟกาแฟเป็นหลักเลยลูกค้าที่มากินเนี่ยก็จะมาชิมรสชาติกาแฟของเราเพราะว่าพี่มั่นใจว่ากาแฟเราเนี่ย ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน จะมีความหอม มีความเข้มที่กำลังดีแล้วก็รสชาติดีครับ
พี่อาร์ตมีอะไรอยากแนะนำกับผู้ชมทางบ้านไหมคะ
ก็ต้องขอฝากร้านกาแฟร้านเล็กๆร้านนี้ไว้ด้วยนะครับผมอยู่ซอยอ่อนนุชสี่สิบสี่นะครับเปิดทุกวัน ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับผ่านไปผ่านมาก็ฝาก เข้ามาอุดหนุนเข้ามาชิมกาแฟที่ร้านได้เลยนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่อาร์ตมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย จริงๆก่อนมาก็คือสามารถโทรมาสั่งล่วงหน้าได้นะครับเพราะว่าเรา ค่อนข้างจะทำช้านิดนึงด้วยอุปกรณ์ของเรา